อาหารเช้าแบบคลีนค่ะ ก่อนอื่นให้เตรียมขนมปัง 1 แผ่น ขนมปังพี่ติ๊กขอแนะนำให้ทุกๆคนใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ติ๊กไม่มี พี่ติ๊กก็เลยใช้ขนมปังสีขาวค่ะ พอมีขนมปังแล้วเราก็เอาขนมปังไปปิ้งให้กรอบเหลืองค่ะ พอปิ้งขนมปังเสร็จ เราก็เอาขนมปังเนี้ยมาทากับเนยถั่ว เนยถั่วจะใช้เป็นเนยถั่วแบบคลีน หรือจะเป็นเนยถั่วแบบหยาบก็ได้ค่ะ พอเราทาขนมปังเสร็จเราก็ใช้มีดหั่นขนมปังให้ได้เป็น 2 ชิ้น แล้วเราก็เอาขนมปังที่เราเพิ่งทำเสร็จเนี่ยไปจัดวางใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วเราหันมาเตรียมในส่วนของกล้วยหอม กล้วยหอมสุกนะคะ แล้วปอกเปลือกกล้วยหอมก่อน แล้วเราก็ใช้มีดเนี่ยหั่นกล้วยหอมให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ แล้วเราเอากล้วยหอมไปจัดวางใส่จานรวมกับขนมปังไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมในส่วนของไข่ต้ม 1 ฟอง ปอกเปลือกไข่ต้ม เอาไข่ต้มไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วเอาไข่ต้มมาหั่นครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไข่ต้มมาใส่รวมกับจานของขนมปังและกล้วยหอม ตอนนี้ก็เป็นอันว่าอาหารเช้าแบบคลีนๆของเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ